สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ เอ็ม พี วี ค่ะ Hyundai H วัน นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Elite ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไม่ไม่ถึงแสนด้วย ไม่จำไม่ได้ติดไว้ก่อนค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป ฮะ ไม่น่าใช่ค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ไม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไม่น้อยมากนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ มาดูกันเลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงคันใหญ่แต่ว่าไม่อืดนะคะ แถมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ลูกค้าก็จะได้อัตราเร่งที่ดีแถมประหยัดน้ำมันได้ด้วย เบื้องต้นรอบคันค่ะ สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดตัว H แบบนี้ เริ่มมันแบบพิเศษอะแบบมันดูหรูหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ล้ออลลอยค่ะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้สีดำ ไปรอบคันกันเลยไหมคะ เหมือนเดิม ความเดิมหรือหัวใจหลักของเราก็คือรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ทุกคันเนี่ยเราคัดเกรดมาให้ลูกค้าก่อนแล้วอ่าจริงๆอ่ะอยากจะพาดูแหละว่าน็อตเดิมอ่ะแต่ว่าน็อตตรงไหนเดิมเดี๋ยวชี้มีโอกาสชี้จะชี้นะคะ เพราะว่าหนูอยากจะให้เห็นว่าออปชั่นภายในภายนอกเนี่ยลูกค้าซื้อคันนี้ไปแล้วเขาจะได้อะไรบ้าง Elite ค่ะเบาะเป็นเขาเรียกหนังเนาะหนังสีหนังสีครีมอะหนังสีครีม แต่ว่าคันนี้นะคะเขาจะเป็น ขอบคุณพี่บอยค่ะสำหรับกุญแจ <laughs> คันนี้จะเป็นแบบว่าอา manual เนาะเขาก็จะคือเป็นกุญแจไขยังไม่ได้เป็น push start นะคะ เขาเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งนะ แต่กูกิ๊กว่านั่งได้เกินกว่านั้นนะสิบสาม สิบห้านี่พอไปได้นะคะ <laughs> คูได้ได้นะกูว่าได้เดี๋ยวมานับเบาะให้ดูกันได้ มีจอแล้ว จอ touch screen ได้ หนูสตาร์ทนะคะ คันใหญ่อะแล้วก็ได้สูงนะ ได้สมรรถนะแบบวิสัยทัศน์การมองอะแบบ เบาะคู่หน้าก็เป็น manual นะ คันนี้เป็น manual หมดเลยเบาะ เกียร์ออโต้ค่ะ แต่ว่าสามารถ shift เกียร์ได้เพราะว่ามีปุ่มบวกลบนะคะอ่าเป็นแบบเสียบเนาะหรือว่า ยู เอส บี ก็มีแล้วนะคะ แอร์ แอร์คันนี้กูกิ๊กดูอ่ะมีแอร์ทุกช่อง สิบเอ็ด ที่นั่งจริง สามสี่ ตอนอะแต่ว่าแอร์เนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าทุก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 แถวอะมีช่องแอร์หมดไม่ร้อนแน่นอนค่ะ จอ touch screen ได้นะคะ แล้วก็มีระบบนำทางด้วยที่เป็น Navigator touch screen ได้ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติ แต่ว่าเลือกช่องไม่ดีเท่าไหร่นะคะคือไม่ค่อยดี พวงมาลัยเป็นแบบก็เป็นแบบ multifunction นะเพราะว่าสามารถ ควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ ไมล์ค่ะไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบกิโล คอนโซลก็ใหม่นะคอนโซลใหม่เป็นห้องโดยสารสีครีมตัดสีดำนะคะ แล้วก็จะมีลายไม้ ให้อารมณ์หรูหราเพิ่มมากขึ้นลายไม้ตัดคันนี้คอนโซลก็จัดว่าใหม่นะคะ ใหม่อันนี้ยังไม่ได้สปานะบอกกุ๊กกิ๊กยังไม่ได้ซักให้ ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำเนี่ยคือมีครบตรงนี้สมมุติถ้าเกินสิบเอ็ดคนก็นั่งได้หนูว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้อะเบาะตรงนี้สามารถพับดึงขึ้นเป็นที่นั่งได้
ที่ที่ที่พนักพิงเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้านั่งได้สาม
นั่งได้
ตอนที่สองได้สามเนาะ
ใช่ค่ะตอนที่สองได้อีกสาม แถวที่สามอีกสาม
แถวสาม
สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สิบสามได้อะสิบสามได้นะคะหนูว่าสบายสบายแถวที่สามนั่งสี่คนเอ้แถวสุดท้ายอะสี่คนยังได้เลย
สี่คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าปกติชีวิตประจำวันหรือว่าครอบครัวเราถ้าแบบครอบครัวใหญ่สักสิบคนหนูว่าก็พอแล้วนะหรือว่าแบบบางท่านน่ะครอบครัวอาจจะสี่ห้าคนน่ะจะทำเบาะแถวสองเป็นแบบ วี ไอ พี ก็ได้นะหนูเห็นเขาเขารีวิวกันเยอะๆอยู่แบบสามารถถอดออกแบบว่าทำเป็นเบาะเป็นอะไรมิกกี้เมาส์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แบบจะนั่งแบบสบายขึ้นไปแบบ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ คุ้มคุ้มอยู่นะ แล้วก็ประตูค่ะเปิดได้สองฝั่งเลยนะ
ด้านหลังเนาะ
ใช่ค่ะ หนูขอ ขอลง เอ๋ ปูปูยางกระดุมเขาเรียกอะไรพรมกระดุมมาแล้วทั้งคันด้วยแต่ว่ามีสปาคาให้ค่ะผ้ายางก็เป็นผ้ายางตรงรุ่นของเขานะของ Hyundai เบาะสีครีมแต่ว่าไม่มีตรงไหนขาดเลยนะหนูปีนไปปีนมาหมดทุกช่องแล้วเนี่ยอย่างที่หนูบอกถ้าสมมติว่าอยากจะทำเป็นแบบ วี ไอ พี อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาตรงนี้ลง หรือใส่เบาะใหม่ก็ได้นะ วางได้ หรือจะนั่งสำหรับโดยสารหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ดูสิกว้างนะพี่บอย
ใช่ใช่
โอเคเลยอะ
คือนั่งปุ๊บแบบคือแบบตัวเล็กไปเลยอ่ะ
<laughs> ราศีคุณนายจับไปแล้ว
ใช่ดูดิดูแบบเหลือมากเลยช่องพื้นที่วางของได้อีกเนาะ
ใช่ค่ะวางของได้อีกหนุนถึงว่าแล้วแต่ว่าจะจะเดินทางกี่ท่านแล้วแต่แบบคือเอา Elite อะไปแต่งเป็นแบบเหมือนตัว Deluxe ก็ได้ อ่าแต่งไปแบบสไตล์ วี ไอ พี อะที่เขาแต่งกันใส่เบาะมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอยู่ที่ว่าแบบจะจะโดยสารทุกเบาะไหม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบสไตล์ วี ไอ พี มันจะตรงเนี้ยสองแค่สองที่นั่งไง แล้วแต่ชอบก็รถสไตล์นี้เนาะมันก็แบบต้องนั่งสบายอะสไตล์ วี ไอ พี เดิมความเดิมอยู่ตรงไหนประตูน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยไขไมล์ห้าหมื่นจริงไหมไมล์แท้นะคะที่เราไมล์เยอะบอกเยอะไมล์น้อยบอกน้อยถ้าใครหา H วัน ราคาดีๆเอาไปใช้งานแล้วก็เป็นรถเดิมเนี่ยมาที่นี่ได้นะ มีจอ
จอเหมือนด้านหน้าเชื่อมมาจากด้านหน้า
แล้วมันมันมาจากตั้งค่าข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะว่ามันดูมันดูแผนที่ได้แต่ว่าหนูเห็นมันมีโหมดที่มันเป็นเหมือนแบบปรับเล่นพวกวิดีโออะไรอย่างนี้ได้
ใช่ ใช่แต่มันต้องปรับจากจากด้านหน้า
เขาต้องต้องตั้งค่าจากข้างหน้าค่ะว่าจะให้ให้ภาพหยุดไหมหรือหรือเวลารถขับอะ ให้ภาพเคลื่อนไหวอะไรประมาณเนี้ย มีไฟด้วย เขาเขาปิดจอยังไงอะจอมันไม่ปิดไม่ปิดเอง เราหยุดตรงนี้ได้ปะ
ใช่อันนี้คือปิดอันนี้ก็คือปิดแล้วนะเนี่ย
ถ้าโอเพนอะมันก็จะเปิดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ครับแล้วเราก็ดึงลงมาเอง
อืมเราต้องดึงนี้ใช่ไหมมันแบบไม่ได้เก็บเอง
ใช่ ไม่ไม่ครับมันอันนี้มันน่าจะเป็นยังตัวเก่าอยู่
เมนู
ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะกดปึ๊บแล้วก็ สไลด์ปิดเอง
อ๋อตรงนี้มันเป็นที่เปิดปิดไฟได้ด้วย
ใช่ เปิดปิดแอร์ก็ตรงนี้แหละครับ
นี่ มันปรับอุณหภูมิได้
อ๋อ
สำหรับ
อันนี้อันนี้แอร์ปะ
ไม่จอ
อ๋อจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยสำหรับผู้โดยสารจะขับก็ดี <laughs> จะโดยสารก็ดี <laughs> แต่ว่าผู้โดยสารนะคะเด็กๆลูกเต้าเนี่ยนั่งแบบมีทีวีให้เขาเรียกอะไรอ่ะสามารถดูดีวีดีได้อ่ะ แล้วเราดูแถวสุดท้าย มีหลายคันนะ แต่คันคันนี้เป็น Elite ก็ให้ดูก่อนเพราะว่าว่ามันจะต่างกันยังไงกับตัว Deluxe ใช่ไหมคะ อันนี้มัน จะเอาถ้าสมมุติว่าไม่นั่งเขาก็เอาไว้วางสัมภาระกันเนาะเก็บสัมภาระได้อะ แถวที่สามแถวที่เขาเรียกแถวที่สี่เหรอ
สี่
ใช่ค่ะ
ดูลักษณะการเก็บอ๋อ
เบาะมันก็จะพับขึ้น
ที่นั่งที่รองก้นมันจะ ขนานกับที่พิง
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยน็อต ยังมีมาร์คของ เดิมไม่ได้ไขไม่ได้ขยับตรงไหนเลย ความเดิม ประตูอย่างเงี้ยค่ะ รอยน็อตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่มีไขไม่มีขยับเลยก็คือน็อตเดิมหมดเลขมาร์คหัวน็อตอะไรเงี้ยมันยังอยู่ครบ แล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะกล้องพร้อมเซ็นเซอร์สี่จุด ใหญ่อะคันใหญ่มากเลยคันใหญ่จริงๆ
คือครอบครัวแบบว่าปู่ย่าเนาะ
ใช่ค่ะแบบว่า
สบายเลย
ผู้สูงอายุ เดินทางไกลอย่างเงี้ยก็ก็คือเหมาะ
อันนี้คือได้ยินเสียงเครื่องอยู่นะเนี่ยเราเปิดเปิดเครื่องไหมเปิด
ได้ค่ะ
เอฟ ซี ดู
ดีเซล สองจุดห้า ค่ะเดิมเดิมเพราะว่า ดูฝากระโปรงได้ ดูเครื่อง เนี่ย น็อตต่างๆเนี่ยไม่ได้ขยับเลยเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เขาเรียกอะไรตัวยึดเหรอ คานหน้า เวลาดูก็จะดูคานหน้าเครื่องสะดุดไหม สะอึกไหม แต่อันนี้ของหนูสมมติเนาะสตาร์ทได้แล้วนะ
ใช่ มีสะดุด มีค่อนข้าง
หัวน็อตใหม่หมด
อะไรอยากจะแนะนำอีกไหมมีอะไรเสริมไหม ไม่น่าจะมีแล้ว
ก็ เป็นรถ เอ็ม พี วี ที่แบบเป็นแบบเหมือนรถพรีเมียมซึ่งคนขายอาจจะไม่ได้เกรดพรีเมียมขนาดนั้นนะคะอาจจะไม่ได้แนะนำหรือแบบบอกถึงอะไรที่แบบ อาจจะพูดได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากแค่พาชมว่าเป็นยังไงบ้างรอบคันภายในลูกค้าจะได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าหากสนใจนะคะแวะเข้ามาดูได้ที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะให้กุ๊กกิ๊กพาดูตรงไหนเพิ่มเติมที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกไปอยากจะดูนะคะก็สามารถวิดีโอคอลเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะซื้อสดไม่เสียแวตราคาอยู่ที่ล้านสามหมื่นบาทค่ะ ไม่เสียแวตเลยนะคะ หรือถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเครดิตดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะซื้อรถเสร็จแล้วหนูมีการเก็บสปาคาให้ปรับสภาพรอบคันให้ลูกค้าสามารถบอกกุ๊กกิ๊กได้ค่ะว่าอยากให้ดูแลตรงไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษ อยากฝาก เอฟ ซี เท่านี้ค่ะ <laughs> รถสวยคุณภาพดีนาทีนี้ต้องที่จริงใจ วี พี Used Car เท่านั้นค่ะ